เริ่มต้นอาจจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่
อืม อืมอืม
เพราะถ้าเราพูดถึงเรื่องของปัญหาปากท้องเรื่องของเศรษฐกิจขึ้นมาพ่อค้าแม่ค้าหลายคนบอกทุกวันนี้ฉันนอนเอามือก่ายหน้าผากละ
อืม เออบนอุบเนาะ
ฉันเครียดขายของไม่ค่อยดีขายของไม่ได้
ขายของไม่ค่อยดีลูกค้าบางวันก็เยอะบางวันก็น้อยลุ้นกันเหมือนแบบ แหมเหมือนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ใช่
โดยเฉพาะในพื้นที่ต่างจังหวัดที่เวลาพี่ไปก็จะเจอแบบ พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ที่เขาก็บ่นเหมือนกันนะเรื่องของราคาสินค้าเกษตรที่มันตกต่ำแบบโอ้โหปีนี้เป็นประวัติการณ์เลยนะว่างั้นนะใช่ไหม
ใช่ค่ะอย่างราคามังคุดอย่างเงี้ยพี่เจ
เออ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 ใช่ใช่
จริงๆเราอ่านข่าวเรื่องของราคาตกต่ำมาตลอดแทบจะทุกอาทิตย์เลยเนาะ
อ่า
เพราะว่าปีนี้พ่อค้าแม่ค้าหรือแม้กระทั่งพี่น้องชาวสวนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าราคามังคุดตกต่ำหนักที่สุดในรอบหลายสิบปี
อืม โอ้โหราคาแบบตกต่ำขนาดเขาบอกขายไม่ได้จนต้องมาดัมต้องมาเททิ้งเทประชดหน้าสวนอะไรแบบนี้เหรอ
เททิ้งเลยก็มี ใช่ไหนบอกว่าจะช่วยเหลือรับซื้อล่ะไหนล่ะข่าวเงียบหายไปเลยเททิ้งซะเลยเนี่ยนะ
เออเออเออ เดี๋ยวก็รอสัญญาณหน่อยแล้วกันเห็นว่าทางในส่วนของรัฐมนตรีพาณิชย์เขาก็ลงพื้นที่ไปนี่ไปที่นครศรีธรรมราชไปดูเรื่องของมังคุดก็หาทางในการให้ความช่วยเหลืออยู่ยังไงก็เอาใจช่วยสู้ๆนะจ๊ะ
ใช่ ค่ะ เนาะนะคะเดี๋ยวอย่างเนี่ยวันนี้คุณผู้ชมคะเราจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจนะคะไปดูบรรยากาศเรื่องของการค้าการขายกันหน่อยที่ตลาดซอยเทสาเขตพระนครกรุงเทพเคยไปเดินไหม
อืม ครับ อืม ไม่เคยเดินเหมือนกันแต่เห็นเขาบอกว่าบรรยากาศมันปกติมันคึกคักนี่
ขายของเยอะ
ขายของเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นตลาดเก่าแก่ด้วย
เออเหรอ
เนี่ยอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับเสาชิงช้านะคุณผู้ชมนะ
อ๋อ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 
เมื่อก่อนเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าคึกคักทุกวันแหละ
อืมอืมอืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยร้านค้าส่วนใหญ่เงียบเหงาพ่อค้าแม่ค้าหลายคนสะท้อนออกมาเลย
โอ้โหบรรยากาศมันแบบ คนบางตามากใช่ไหม
คนไปไหนหมด
นั่นน่ะสิ
ลูกค้ามาเดินตลาดสดลดลงไปกว่าครึ่งรายได้หดหายหลายคนเปรียบเทียบบอกว่าเอ๊ะเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยมันหนักเทียบกับช่วงโควิด -19 เลยนะ
ช่วงโควิดหลายปีก่อนคนมันหายใช่ไหมคนอยู่บ้านอันนี้
ที่มากกว่านั้นน่ะเขาบอกว่าอาจจะหนักกว่าในช่วงโควิด -19 ด้วย
ดูดิ มีแต่พ่อค้าแม่ค้าวางของแล้ว ลูกค้าไปไหนอะ
ไม่มาเดินไงไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะมาเดินซื้อข้าวซื้อของไงพี่เจต
โอ้ เดินเงียบเดินเหงาเลยเนาะดูสิ
ค่ะเขาบอกว่าแล้วมันมีช่วงที่แบบรัฐบาลเนี่ยมีโครงการคนละครึ่งออกมาช่วยพ่อค้าแม่ค้าใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
ก็ทำให้ค้าขายได้ 60-70% แต่พอโครง่การมันสิ้นสุดลงความคึกคักในตลาดมันก็หายไปจึงอยากจะเห็นเศรษฐกิจกลับมาดีนะคะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกลับมาดีหรือเปล่า
อา เออ ครับ
ก็ได้แต่ฝากความหวังฝากความช่วยเหลือไปที่รัฐบาลนะคะฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ครับ
สุดมากค่ะสุดกว่าทุกปีที่เคยเจอมา แย่มาก แล้วก็รายจ่ายก็เยอะทุกอย่างขึ้นหมดแต่รายได้เราลดลงรายจ่ายเราไม่เรา มีแต่เพิ่มขึ้นเลยค่ะมันก็เลยเหมือนว่าเราไม่ เหมือนเราก็จะไม่ค่อยทันนะคะ ใช่เพราะทุกอย่างมันแพงหมดใช่ค่ะ
ย่ำแย่กระเสือกกระสนหน่อยคือว่า มันต้องใช้อะไรให้ประหยัดหน่อยนะ ต้อง save ทุกอย่างลูกน้องก็มีคนเดียว ก็ต้องช่วยกันประหยัดบอกเขาแล้วว่าเราจ้างเยอะเราก็ไม่มีเงินจะจ้างลำบากถึงร้านใหญ่ขนาดนี้มันต้องมีลูกน้องถึง2 คนแต่เราก็ save เหลือคนเดียวส่วนใหญ่ก็จะทำเอง
โอ้น่าเห็นใจพ่อค้าแม่ค้านะเขาบอกว่าตลาดเนี้ยปกติเนี่ยจะคึกคักนะ
คนเยอะ
คนเยอะจอดรถกันแน่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแถวแถวเสาชิงช้าใช่ไหม
อันนี้เงียบเลยที่จอดโล่ง
โอ้โห
ตลาดก็โล่ง
อืม
โอ้ไม่มีคนเดินนี่เราก็ใจหายนะ
พ่อค้าแม่ค้าก็ต้อง save อะเนาะจากที่เคยมีลูกจ้างอย่างที่ได้ยินเมื่อกี้จากที่มีลูกจ้างหลายคนก็ต้อง
โอ้
save เหลือให้มันน้อยที่สุดโอ้ไม่งั้นมันก็อยู่ไม่ไหวอันนี้พ่อค้าแม่ค้าว่าลำบากแล้วนะพี่น้องชาวสวนนี่ก็ลำบากนะไม่แพ้กันใช่ไหม
ลำบากที่เราเกริ่นไปเรื่องของราคามังคุดอะไรต่างๆที่ราคามันตกต่ำมากนะคุณผู้ชมนะ
เออ ครับ อืม
อย่างที่จังหวัดนครศรีธรรมราชชาวสวนมัง้คุดเนี่ยเรียกว่าคือเขาบอกเขาเดือดร้อนหนักเลยนะคะในรอบหลายปี
โอ ครับ อืม
ราคาเนี่ยไม่อยากจะเชื่อว่าจะได้ยินเลขตัวเดียว
อืม
โอ้ตกต่ำอยู่ที่ 5-8 บาทต่อกิโลกรัมสวนทางกับต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นเกษตรกรชาวสวนมังคุดเขาก็สะท้อนบอกมาว่าสวนหลายแห่งเนี่ยยังไม่คืนทุนเลย
อืม
เพราะว่า3สัปดาห์ก่อนเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ23 บาท
โอ
จากนั้นราคาดิ่งลงอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะเป็นมังคุดคุณภาพตรงตามตลาดต้องการเกรด
้
AAA หรือจะเป็นแบบพวกเกรด AA อะ
นี่ดูเห็นไหม
ยังไงคะพี่เจต
มังคุดที่แบบว่าเกรดที่เขาคัดไปเนี่ยมันยังไม่ม่วงทั้งผลอะ
เขียวเขียว
เขียวๆหน่อยแบบเนี้ยเขียวๆแบบเนี้ยแล้วพอคัดมาใช่ป่ะลูกสวยๆไซส์ได้แบบถ้าเป็นภาษาพระเหมือนพิมพ์นิยมอะ
<laughs> ค่ะ
สวยๆแบบนี้บิวเอาไปคัดขายคือ AAA นะแล้วพอไปถึงมือผู้บริโภคมันก็จะสุกพอดีไง
อ๋อ
มันก็จะแบบสีม่วงๆพอดี
พอดีกินข้างในสวยฉ่ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เอ อ ใช่ใช่ใช่หวานๆเนาะแล้วโอ้ราคามันตกแล้วเขาบอกว่ากี่สัปดาห์ก่อน20กว่าบาท
ใช่
จู่ๆมัน5บาท
8 บาทอะไรอย่างเงี้ย
ถึง8 บาทแล้ว มันคงไม่คุ้มพี่ว่าค่าจ้างลูกจ้างที่ต้องไปเก็บอ่ะ
อุ้ย
บางทีมันเห็นว่ามันสูงมันต้องปีนไปเก็บ่อ่ะบางที่ก็อย่างนครเนี่ย
ใช คือ
มังคุดเขาอยู่บนเขาก็มีอ่ะการลำเลียงการขนส่งมันก็ลำบากนะแล้วดูดิต้นทุนมันเยอะขนาดนี้เขาจะไหวเหรอ
อ๋อ ใช่ก็เขาก็บอกว่าไม่ไหวนะเพราะว่าต้องดูแลตลอดทั้งปีเนาะค่าน้ำค่าปุ๋ยค่ายาค่าแบบว่าเนี่ยแรงงานคนที่ต้องไปเก็บเพราะว่ามังคุดอ่ะวิธีการเก็บก็ไม่ได้ง่ายนะ
ใช่ไหม อืม ต้องปีนขึ้นไป
ต้องเก็บให้ออกมาสวยด้วยแล้วก็ต้องปีนต้องอะไรอย่างเงี้ยต้นก็สูงอยู่นะ
นั่นเนี่ย ต้ องเก็บเป็นลูกๆแล้วก็เนี่ยทอยลงมาใส่ตะกร้าทอยลงมาไม่งั้นหล่นลงมาก็เสียหาย
เสียหายไม่สวยอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ
ช้ำอีก เออ
ที่สำคัญเนี่ยยังมีภาระค่าจ้างนี่ไง
เออ
เรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตอีก 50% เนี่ย
ครับ
ก็หมายความว่าห่างราคา8บาทจะต้องหักค่าแรงอีก4บาทเกษตรกรได้รับเพียงแค่4บาท
โอ้โห
ดังนั้นเนี่ยมังคุด1ตันจะมีรายได้เพียง 4,000 บาทมันก็สวนทางกับราคาปุ๋ย
อืม
กระสอบละ 1,200 ถึง 1,600 บาท
เอาไม่รวมค่าแรงอีกอ่ะ
แล้วนี่ยังไม่รวมอื่นๆอีก
อ่า
มันยังมีอีกจิปาถะเลยเพียบไปหมดฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
อ่า ครับ
ถ้าราคามังคุดไม่ถึงกิโล20 บาท ชาวสวนในนครศรีธรรมราชก็จะเดือดร้อนกันทุกคน เพราะฉะนั้น ราคามังคุดขั้นต่ำต้องสูงกว่ากิโลละ20 บาท ถ้าราคาเป็นแบบนี้จนจบ ฤดูกาลผลของผลไม้ ผลที่ตามมาของชาวสวนก็คือจะไม่มีเงินไปใช้หนี้ธกส.แน่นอน
โอ้
ไม่มีเงินไปใช้หนี้
ปัญหาที่ตามมาก็คือถ้ามันราคาแบบนี้นะ เนี่ยต่ำกว่า2หลักแบบนี้ทำยังไงมันไม่พอไปใช้หนี้ธกส.
อืม
แล้ว
ค่ะ
รอบผลิตถัดไปทำยังไงก็ต้องจะกู้มาจะเอาเงินที่ไหนกู้อ่ะ
อืม
จะกู้ได้ไหมมันก็เป็นปัญหางูกินหางแบบนี้เนาะโอ้น่าเห็นใจพี่น้องชาวสวนมังคุดเนาะแต่ว่าเห็นล่าสุดเนี่ยทางรัฐมนตรีพาณิชย์คุณจตุพรบุรุษพัฒน์เขาลงพื้นที่ไปแล้วนี่ลงพื้นที่ไปที่นครศรีธรรมราช
ค่ะ อืม ค่ะ อา
ไปดูแนวทางการแก้ปัญหาและเห็นบอกว่าก็จะหาแนวทางในการช่วยเหลือแหละหนึ่งในนั้นก็คือเห็นบอกว่าจะมีการปล่อยคาราวานมังคุดกว่า40 ตัน
โอ้40 ตัน
ก็คือกระจายมังคุดในพื้นที่เนี่ยออกไปในพื้นที่ต่างๆมีการเรื่องของช่วยรับซื้อในส่วนของภาครัฐก็ดีภาคเอกชนที่เป็นภาคีเครือข่ายเนี่ย
อืม อืม
ช่วย
อืม
เรื่องของระบายสินค้าแล้วก็อาจจะ
อืม
ช่วยให้ราคามังคุดเนี่ยมันดีขึ้นเห็นบอกว่าจะให้มันแบบขยับราคาเนี่ยมันขยับขึ้นมาให้ได้คลี่คลายสถานการณ์ให้มันเร็วที่สุดอะเนาะ
อ๋อ ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเนาะที่เราได้ยินข่าวไปมันไม่ใช่แค่มังคุดอย่างเดียวไงพี่เจที่มันแย่เนาะ
ครับ
ราคายางพาราราคาข้าวผลไม้อื่นๆทุเรียนมันก็พากันตกต่ำหมดเลยอะว่าไหม
นั่นนะสิ
เห็นใจจังเลยอะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีภาษีจากสหรัฐนี่ไงอีก 36% เนี่ย
ที่ส่งคนไปเจรจาแต่เจรจาเสร็จแล้วนั้นก็ยัง 36% เหมือนเดิม
นั่นนะสิแล้วจะทำยังไง
เจรจาแบบไหนที่หลายคนบอกอะ
นะ นับถอยหลังเลย1
อืม
สิงหาคมถ้าไม่ได้เนี่ยพี่น้องภาคอุตสาหกรรมภาคการเกษตรเราโดนหนักแน่เนาะเรื่องของ
ค่ะ ถามว่ามันจะกระทบไหมมันกระทบอยู่แล้วมันกระทบกันเป็นห่วงโซ่อยู่แล้วเนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
ภาษีแบบ 36% เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ไม่ได้อยากจะเห็นภาพพี่น้องแรงงานกอดคอรวมตัวกันโดนเลิกจ้างกระทันหันไม่มีงานทำหรือไม่ได้เงินเดือนอะไรแบบนี้เราไม่อยากจะเห็นภาพพวกนั้นอีกแล้วว่าไหมอืม
นั่นน่ะสิ นะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ